และนี่ก็คือข่าวคราวล่าสุดของเจ้าโนเกีย10 กับสเปคที่หลุดมาร้อนๆ บอกได้คำเดียวเลยว่า ว้าว สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสือเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้าโนเกียนะครับ เจ้าโนเกีย10 หรือว่าเจ้าโนเกีย10เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับ แล้วก็ rumors หลุดออกมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คราวก่อนเนี่ย ทุกคนทราบกันว่าเจ้าตัวโนเกีย 9.3 เนี่ยจะไม่มา แต่ว่าเจ้าตัวโนเกีย10 เนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาแทน จะมี wow factor นะครับทำให้เราเนี่ย คุ้มค่ากับการรอคอยจริง ๆ นะครับ คือเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือรอบนี้เนี่ยเป็น leak ร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าทางโนเกียเองเนี่ยก็มีการประกาศนะครับ ว่าจะใช้เจ้าตัวชิปเนี่ย Snapdragon นะครับ 875 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์ Nokia Power User นะครับ ก็มีการระบุมาว่าเจ้าตัวชิปเซตเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Snapdragon 875 ที่จะมีการเปิดตัวจริงๆเนี่ยในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ซึ่งมันก็เหลืออีกประมาณไม่ถึงเดือนแล้วแหละนะครับ มันก็จะเปิดตัวเจ้าตัวชิปเซต 875 นะครับสำหรับตัว 865 เนี่ยก็จะเริ่มเก่าลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีคะแนน Benchmark AnTuTu นะครับออกมาเนี่ย เห็นการทำงานเนี่ยของเจ้าตัวความสามารถของเจ้าตัว Snapdragon 875 เมื่อเทียบกับ Snapdragon 865 เนี่ยคือทิ้งต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นคือโนเกียเนี่ยเปิดมาแบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับที่เขาจะใช้เนี่ยเขาจะมีการใช้ Sapphire นะครับกระจก Sapphire หรือว่า Sapphire Glass ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ยเล่นมือถือกันมานะครับ ย้อนกลับไปในเจ้าตัวรุ่นของ HTC U Ultra เนี่ยตัวนั้นเนี่ยมีการใช้กระจก Sapphire มาเหมือนกันนะครับ แล้ว คนที่ตามดูพวก YouTube ต่างๆนี่ก็จะรู้ว่าการ scratch test นะครับ หรือว่าการกันรอยขีดข่วนของเจ้าตัว Sapphire เนี่ย ทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า Gorilla Glass หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นเทคโนโลยีนะครับกระจกล่าสุดของ iPhone 12 เนี่ยยังสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าทางกระจกของ iPhone 12 เนี่ยยังกันรอยขีดข่วนเนี่ยได้แค่ระดับ 6 เท่านั้นเอง แต่ว่าเจ้าตัว Sapphire Glass เนี่ยมันสามารถทน แรงขีดข่วนเนี่ยได้ถึงระดับ 8 เลยทีเดียว และเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดีไซน์นิดนึงดีกว่านะครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทางเว็บไซต์ Times of India นะครับเขาก็มีการระบุมาว่าเจ้าตัว Nokia 10 ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Metal หรือว่า Stainless Frame นะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยจอเนี่ยก็จะเป็นจอแบนคล้ายๆ ทรงเนี่ยคล้ายๆกับตัว iPhone 12 รุ่นนี้นะครับ หรือว่าถ้าย้อนกลับไปในรุ่นของ Nokia เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Nokia Sirocco 8 นะครับสำหรับคนที่เล่นมือถือกันมาหรือว่าเป็นวัยเดียวกับผมเนี่ยก็จะพอทราบกันว่าหน้าตาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนวๆไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะดูเรียบหรูมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องนิดนึงดีกว่านะครับ คือยังไม่มีการระบุอะไรออกมามากมาย แต่ว่าในเรื่องของเลนส์นะครับที่จะออกมาเนี่ยเป็น Zeiss Optic อยู่แล้ว หรือว่าเป็นเลนส์ของ Zeiss นะครับของ Carl Zeiss แต่ว่าในเรื่องของระยะเลนส์หรือว่ามีตัวอะไรให้เราเลือกบ้างเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยระบุมาว่ามันจะเป็น multi lens นะครับ ซึ่งจะมีเลนส์หลาย ๆ ตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในเจ้าตัว Nokia 9 PureView เนี่ย เรามีกล้องมาให้ถึง 5 ตัวนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนระยะเดียวกันหมดนะครับ เป็นเซนเซอร์ monochrome เนี่ย3ตัว ส่วนเป็น RGB เนี่ย2ตัว ซึ่งเอามารวมกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าถามผมเองเนี่ยอยากจะให้ปรับเปลี่ยนให้มีเลนส์เนี่ยหลายระยะขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าอยากจะได้ Ultra Wide อยากจะได้เลนส์ telephoto บ้างกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกัน แต่ว่าเซนเซอร์เนี่ย108 ล้านเมกะพิกเซล แต่ว่าอย่างที่ผมบอกกัน 108 ล้านเมกะพิกเซลเนี่ย คือมันไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพของภาพจริงๆ คือทุกคนตอนนี้เนี่ยที่เล่นกล้องหรือว่าเล่นกล้องมือถือกันมาเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะครับ ว่าเจ้าตัว Pixel Count เนี่ยคือเทียบกันน่ะมันต้องเทียบกันที่คุณภาพแล้วก็การ processing ของซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ มากกว่าการเทียบกันเนี่ยในเรื่องของ Pixel Count นะครับ หรือว่าใครพิกเซลมากกว่ากันคนนั้นชนะมันไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่วนในเรื่องของวันเปิดตัวเนี่ยมีการระบุมานะครับจากทาง Nokia Power User นะครับว่าเจ้าตัว Nokia 10 เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงของครึ่งหลังนะครับของปี 2021 ซึ่งก็นานไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆเนี่ยเจ้าตัวชิป Snapdragon 875 เนี่ยมันกำลังจะเปิดตัวนะครับในช่วงของเดือนวันที่ 1 ธันวาคม ปีนี้ปลายปีนี้แล้วเนี่ยแล้วคิดดูดิก่อนจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในช่วงของครึ่งหลังของปี 2021 เนี่ยส่วนตัวผมเองคิดว่านานไปนิดนึงนะครับอยากให้โนเกียออกมาทำอะไรบ้าง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการระบุมาแบบนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสริญเสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย และทุกคนคิดเห็นกันว่ายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe